สองตัวแม่ลูกนี้นะคะ ทางซ้ายเนี่ยก็คือแม่ทรายแก้ว ทางขวาเนี่ยก็คือลูกดาวนะคะ จะเห็นว่าแม่ทรายแก้วเนี่ยสายตาดูดุแล้วก็โหดร้ายนะคะ แต่ว่าณวันนี้นะคะก็ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อปลาดุกเอ่ยน้องๆในบ้านเอ่ยนะคะ และที่เห็นเมื่อกี้น้องทองหยอดนะคะ ก็คอยดูแลทุกอย่างในบ้านอยู่นะคะนี่คือพ่อปลาดุกนะคะ ไม่ต้องถามหาว่าพ่อปลาดุกไปไหน พ่อปลาดุกเนี่ยจะอยู่ในกรงยักษ์หน้าบ้านตลอดเวลานะคะ ตอนเช้าเนี่ยผู้กองจะเปิดบ้านเนี่ยประมาณสักหกโมงเช้านะคะ พ่อปลาดุกเนี่ยจะออกไปอยู่ในกรงยักษ์หน้าบ้าน แล้วน้องชบาแก้วเนี่ยก็จากที่เคยอยู่ในบ้านหลังเก่า ก็ชอบขึ้นไปอยู่บนห้องใต้หลังคาแบบนั้นนะคะ แล้วก็น้องกิริบูลน้องฟิตตี้ น้องเรนโบว์ นี่คือลูกๆของแม่เต็มถังนะคะ ลูกแมวที่เกิดแล้วก็คลอดในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่ช่วยเหลือมาแต่เล็กๆเนี่ยน้องๆก็เติบโตกันมากแล้วนะคะ วันนี้น้องๆเนี่ยจะต้องเตรียมที่จะไปทำหมันกันแล้วนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยเป็นน้องแมวเพศผู้ทั้งสามตัวเลยนะคะ และน้องชบาแก้วเนี่ยก็กำลังเริ่มโตเป็นสาวขึ้นมานะคะ แล้วน้องแก๊งๆของลูกแม่เต็มถังเนี่ยก็อายุเกือบขวบแล้วนะคะ ก็จะต้องทำหมันกันเสียทีนะคะ แล้วก็น้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วเนี่ยอายุห้าเดือนกว่า แล้วก็เป็นวัยเจริญพันธุ์นะคะ มีวันหนึ่งเนี่ยพี่ลูกคลื่นมาบ้านเนี่ยก็เห็นน้องฟุตตี้เนี่ยมาขี่น้องก้านกล้วยนะคะ น้องทองหยอดนะคะ ก็คอยเนี่ยคอยตรวจการดูแลทุกอย่างในบ้านให้เรียบร้อยตามภาษาของเขานะคะ ก็เดินไปทางนั้นทางนี้ทีไปทางนี้แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงบ้านหลังเก่าบ้านหลังใหม่เนี่ยนะคะ แล้วเนี่ยดูน้องชบาแก้วนะคะ มีความสุขมากแล้วก็ชอบมากกับไอ้เจ้าห้องใต้หลังคาตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วช่วงกลางวันเนี่ยอากาศตรงข้างบนเนี่ยค่อนข้างร้อน ผู้กองก็ใช้พัดลมแค่ตัวเดียวนะคะ เปิดสายๆไว้ให้น้องช่วงเวลา เฉพาะช่วงเวลาที่มีคนอยู่บ้าน ถ้าไม่มีคนอยู่บ้านต้องปิดพัดลมแล้วก็ปิดทุกอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะคะ เพื่อความปลอดภัยของน้องๆ แม้แต่พ่อก้านมะยมของเราเนี่ยก็ยังชอบมาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ ผู้กองคิดว่าน้องๆเนี่ยคงเก็บกดมานานนะคะ บ้านหลังนี้เสร็จหลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ทำไมเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้สักทีนะคะ ก็เลยชอบบ้านหลังใหม่ ผิดกับพ่อปลาดุกนะคะ ซึ่งเคยอยู่บ้านหลังใหม่มานานมากแล้ว เมื่อไหร่จะปล่อยฉันไปสักที ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ออกจากบ้านมานะคะ แล้วดูน้องชบาแก้วนะคะ ผู้กองเนี่ย ไปตรงไหนเนี่ยน้องชบาแก้วเนี่ยจะปรากฏตัวอยู่หน้ากล้องตลอดเวลานะคะ แล้วก็พ่อปลาดุกก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรน้องเลยนะคะ ตอนแรกๆที่จะปล่อยไม่ปล่อยดีเนี่ย สิ่งที่เป็นห่วงตัวที่เป็นห่วงมากคือน้องชบาแก้วกับน้องก้านกล้วยนะคะ เพราะว่าเป็นน้องแมวที่เด็กที่สุดในบ้าน แล้วก็เราก็ต้องคอยระมัดระวังนะคะ แต่ปรากฏว่าดูขนาดพ่อปลาดุกที่โหดร้ายเนี่ยไม่ได้ทำร้ายทำอันตรายอะไรน้องๆเลยนะคะ น้องเอ่อแม่ทรายแก้วนะคะ แล้วก็น้องลูกดาวเนี่ยก็ออกมาบ้างเป็นบางเวลานะคะ แล้วก็จะยังคงมีความกลัวเยอะอยู่นะคะ สองตัวนั้นน่ะผิดกับพ่อปลาดุกนะคะ แล้วก็บางทีดึกๆเนี่ยเวลาที่ผู้กองจะใกล้จะดับไฟนอนเนี่ยบางทีก็ เห็นแม่ทรายแก้ววิ่งเข้าไปในครัว เห็นลูกดาววิ่งไปหน้าทีวีแบบนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าพอผู้กองจะหยิบกล้องมาถ่ายหรือว่าหันไปเจอปุ๊บเนี่ยจะวิ่งหนีปั๊บเลยนะคะ จะจะไม่จะจับภาพไม่ทัน แต่ว่าทุกอย่างณวันนี้สำหรับน้องแมวดำสามตัวที่เหลืออยู่เนี่ยนะคะ ที่ดุร้ายโหดร้ายเนี่ยทุกอย่างสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วก็ทำให้เขาทำให้ชีวิตเขาเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็นับจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีความสุขมากขึ้นไปเรื่อยๆอีก แต่ว่าอย่างที่ผู้กองบอกเราก็ต้องลุ้นกับความเสี่ยงประมาณสักห้าทุ่มนะคะ พ่อปลาดุกเนี่ยก็แอบเข้ามากินข้าวในครัวนะคะ ก็ออกมาทั่วบ้านไปหมดแล้วตอนนี้นะคะ เนี่ยต้องใช้วิธีซูมแบบนี้ถ้าผู้กองเดินเข้าไปใกล้เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็ยังคงความไม่ไว้วางใจอยู่บ้างเหมือนกัน ก็อาจจะวิ่งหนีไปนะคะ ก็จะเห็นว่าในบ้านเนี่ยค่ะจะวางถ้วยจานอาหารไว้หลายจุดมากนะคะทั้งกระบะทรายด้วยก็เช่นกัน น้องๆก็จะรู้แล้วว่าทีเนี้ยแหล่งอาหารเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ก็จะไม่อยากกินที่จุดเดิม นี่คือน้องนำเงินนะคะ แมวพันธุ์วิเชียรมาศถูกทิ้ง ก็อย่างที่ผู้กองบอกก็คือในเมื่อเราอยากจะปล่อยให้เขามารวมกัน แล้วก็ได้มีที่กว้างๆนะคะ เราก็ต้องรับกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นก็คือน้องๆอาจจะมาติดหวัดหรือว่ามีความเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงน้องๆรวมกันเยอะๆแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะคะ จริงๆแล้วควรแยกเป็นโซน โซนละ ยี่สิบ ตัว สามสิบ ตัวนะคะ แต่ว่าถ้าเราซอยเป็นโซนเล็กๆเนี่ยน้องๆก็จะมีพื้นที่วิ่งเล่นน้อยลงแคบลงนะคะ ผู้กองก็เลยตัดสินใจในบ้านของในบ้านเราเนี่ยก็เลยตัดสินใจใช้วิธีการเลี้ยงแบบนี้ดีกว่า ให้น้องๆได้มีที่กว้างๆเนี่ยเขาสามารถวิ่งไปได้ไกลเลยนะคะ ถึงแม้ว่า วันหนึ่งถ้าฝนตกแล้วจะต้อง ปิดประตูหน้าบ้านไม่ให้ออกไปกรงยักษ์หน้าบ้านน้องๆก็ยังมีพื้นที่ในบ้านที่สามารถวิ่งเล่นได้เดินเดินเล่นได้พอสมควรกับจำนวนแมวนะเวลานี้เจ็ดสิบกว่าตัวนะคะจะเห็นว่าน้องก้านมะยมเนี่ยนะคะก็ยังมาอยู่ที่บ้านใหม่กับเขา
นะคะ บ้านใหม่ ไม่นอนบ้านใหม่กันเหรอลูกไปเล่นหน้าบ้านสิลูก โอ้ไปเล่นหน้าบ้าน เออไม่กลัวลูกวันนี้ใครไม่กลัวเมีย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 ว ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก <laughs> ชบาสนุกชบาไปเล่นอะไรกันสองคนกับกล้วยวันนี้วันนี้ เล่นกันอยู่บนนั้นน่ะ
น้องชบาแก้วกับน้องก้านกล้วยนะคะ ก็มีความสุขกับการที่ได้อยู่บนห้องใต้หลังคาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหายไปแล้วก็ต้องมาตามหาตรงนี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะเจอน้องสองตัวซึ่งปกติเนี่ยจะไปเล่นอยู่ในกรงยักษ์หน้าบ้าน ก็สลับกัน พ่อปลาดุกเนี่ยก็จะใช้ชีวิตอยู่แต่ในกรงยักษ์หน้าบ้านตลอดเลยนะคะ หันไปอีกทีเนี่ยอยู่มุมนี้ หันไปอีกทีนึงก็อยู่มุมใต้ต้นไม้นะคะ อยู่บนชั้นไม้บ้างแบบนี้นะคะ แต่ผู้กองเนี่ยก็อยากให้แม่สายแก้วกับลูกดาวเนี่ยออกมาบ้าง เขาก็ออกมาบ้างนะคะ แต่ว่ายังมีความกลัวอยู่ทันทีที่เห็นหน้าผู้กองหรือได้ยินเสียงผู้กองย่างไกลเข้ามาในบ้านเนี่ยจะรีบวิ่งหนีเข้ากลับไปในบ้านหลังใหม่ของเขาเนี่ย บ้านหลังที่เขาเคยอยู่ทันทีเลยนะคะ ผิดกับพ่อปลาดุกเนี่ยเริ่มดีขึ้นและเริ่มสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ พี่น้องที่ติดตามทุกท่านนะก็คงจะได้เห็นภาพแบบนี้แล้วก็คงจะมีความสุขแล้วก็สบายใจกันนะคะ ที่ได้เห็นน้องเนี่ยได้ปลดปล่อยทุกสิ่งอย่างนะคะ แล้วถ้าหากมันมีปัญหาอย่างอื่นตามมา อย่างเช่นที่ผู้กองกังวลมากคือกลัวว่าน้องแก๊งแมวดำทั้งสามตัวเนี่ยจะอาจจะมาติดความเจ็บป่วยจากน้องๆนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นหวัดนะคะ อาจจะจามเนี่ยหรือว่าเจ็บป่วยอย่างอื่นเนี่ยนะคะ เราก็ต้องคิดวิธีแก้ไข แล้วก็วิธีรักษาดูแลรักษาน้องๆทั้งสามตัวนี้กันต่อไปอีกนะคะ เป็น step step ไปนะคะ ก็ค่อยๆปลดล็อกไปทีละอย่างนะคะ ก็จะเห็นว่าน้องๆแก๊งแมวดำเนี่ยเวลาถ้าผู้กองไม่เดินเข้ามาในบ้านหลังนี้นะคะ เขาลงมานอนที่พื้นลงมากินอาหารที่วางไว้ที่พื้นบ้านนะคะ แล้วก็มาปะปนอยู่กับน้องๆเนี่ยโดยไม่เคยได้ยินเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะคะ หลายวันผ่านไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อย่างแม่สายแก้วเนี่ยก็ลงมาที่พื้นแม่น้องลูกดาวเนี่ยลงมาที่พื้นเช่นกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ผู้กองเนี่ยก็เตรียมการนัดคุณหมอไว้ที่โรงพยาบาลแล้วว่าจะพาน้องฟุตตี้ น้องเรนโบว์แล้วก็น้องคีรีบูนลูกของแม่เต็มถังนะคะ เป็นลูกแมวที่ช่วยเหลือมาจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตอนนี้น้องๆเติบโตกันอายุเกือบขวบแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นัดคุณหมอไว้ แล้ววันนี้เราจะงดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืนนะคะ เพื่อกักตัวน้องๆไว้ในห้องสำหรับแยกแมวที่ป่วยบนบ้านนะคะปิดไฟให้น้องๆนอนกันนะคะ ก็มาทบทวนกันนิดนึงแก๊งนี้นะคะ ก็คือนี่คือแม่เต็มถัง แล้วก็น้องเรนโบว์น้องฟุตตี้ น้องคีรีบูนตอนเด็กๆอยู่นะคะ เมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วน้องๆก็เติบโตขึ้นมาแล้ววันนี้
ช่วยกันเลยนะ ช่วยกันขู่แม่เลยนะ ไม่มีเสียงหรอก
แรกเนี่ยสีอ่อนๆเนี่ยน่าจะเป็นน้องเรนโบว์นะคะ แล้วก็ตัวข้างหลังนั่นคือน้องฟุตตี้ แล้วตัวที่สีส้มเข้มที่นอนอยู่ท้ายสุดนั่นคือน้องคีรีบูนนะคะ พอเติบโตขึ้นมาเนี่ยผู้กองก็จะถ้าอยู่รวมกันสามตัวแบบนี้จะแยกแยะออกนะคะ เพราะว่าเป็นแมวส้มก็จริง แต่ว่าความส้มอ่อนส้มแก่ส้มเข้มเนี่ยไม่เหมือนกันจนกระทั่งน้องๆเนี่ยโตขึ้นมา ตอนนี้วันเวลาผ่านไปรวดเร็วมากนะคะ ก็ต้องเตรียมที่จะทำหมันน้องๆนะคะ ส่วนแม่เต็มถังเนี่ยสบายดีนะคะ อาจจะไม่ค่อยปรากฏตัวให้เห็นในกล้องในหน้าจอบ่อยมากนักนะคะ เพราะว่าเป็นแมวขี้กลัว พอเช้าตื่นมาเนี่ยนะคะ ผู้กองก็เตรียมน้องๆก็คงจะร้องหิวข้าวกันนะคะ แต่ว่าใจอ่อนให้กินไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องพาใส่ตะกร้าไปโรงพยาบาลไปหาคุณหมอกัน น้องก้านกล้วยก็มารอดูพี่ๆนะคะ
เดี๋ยวหิวข้าวแล้วแม่ให้กินไม่ได้เดี๋ยวไปทำหมันนะลูกนะ ไปทำหมันกันนะคนเก่ง ไปไปไป
ก็คงจะหิวข้าวหิวน้ำนะคะ อาจจะงงว่าอ่ะวันนี้ทำไมไม่ได้กินเหมือนทุกวันนะคะ น้องชบาแก้วมาอีกแล้วนะคะ น้องชบาแก้วเนี่ยรู้ทุกเรื่องเป็นเป็นน้องๆพ่อนมทองหยอดเหมือนกันนะคะ ชอบสอดทุกเรื่องเหมือนกันนะคะ ก็น่าจะเป็น ผู้ใหญ่บ้านคอยดูแล เป็นผู้ช่วยพ่อนมทองหยอดต่อไปในอนาคตได้นะคะ ก็เตรียมตะกร้านะคะ แล้วก็ปูผ้าอุ่นๆไว้ให้เพราะว่าต้องไปคอยคิว รอคุณหมอตรวจเลือดที่โรงพยาบาลอีกหลายชั่วโมงกว่าจะได้ทำหมันนะคะ แล้วก็ นัดกันไว้ว่าหลังเลิกงานนะคะ ผู้กองถึงจะมารับน้องๆกลับบ้านได้ คุณหมอที่โรงพยาบาลที่ผู้กองไปทำเนี่ยก็ค่อนข้างจะละเอียดนะคะ จะตรวจเลือด แล้วก็พอหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยจะรอจนน้องๆเนี่ยฟื้นตัวดีแล้วจริงๆ ถึงจะให้ไปรับกลับบ้านได้นะคะ แต่ในการไปทำหมันวันนี้นะคะ ผู้กองก็ไปส่งน้องๆก่อนที่จะไปทำงาน ไปส่งเอาตะกร้าไปทิ้งไว้ทั้งสามตัวเลยนะคะ แต่ปรากฏว่าระหว่างที่อยู่ที่ทำงานเนี่ยคุณหมอก็โทรบอกว่าตัวที่ผ่านสามารถทำหมันได้คือน้องคีรีบูนตัวเดียวเท่านั้นนะคะที่แล้วก็ผ่านแล้วก็สามารถทำหมันได้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ผู้กองก็ต้องรับน้องเรนโบว์กับน้องฟุตตี้เนี่ยกลับมาส่งบ้านเพื่อให้กินข้าวนะคะ เพราะว่าคุณหมอตรวจเลือดไม่ผ่านแล้วพอผู้กองเอาน้องๆขึ้นรถเนี่ยนะคะ ก็เจอแม่แคมป์มาคอยอยู่หน้าบ้าน
แคม ลูกแม่แคมแล้วแม่แคมอ่ะโอ้ยแม่แคมโอ้ ลูกโอ้มาแอบอยู่ตรงนี้อ่ะลูกโห หืม อันนี้ลูกหนู นี่ลูกแม่แคม อ่านี่บอดี้การ์ดนี่บอดี้การ์ดแม่แคม หนูชื่อบอดี้การ์ดเลยนะหนูเป็นบอดี้การ์ดแม่แคมเหรอโอ้ลูกไปไหนมาด้วยกัน แม่ไปทำงานก่อนลูก นะเอาน้องไปทำหมันก่อน ดูได้แดดมาอยู่ข้างบ้านเลยลูก bye bye ลูกไปก่อนนะลูกนะ แดดแดดร้อนนะหนูไปหาที่อยู่นะ เดี๋ยวเย็นแม่มารับนะ รู้ไหมเรนโบว์อยู่เงียบเลยถึงโรงพยาบาลแล้วครับ
ที่ได้ทำหมันก็คือน้องคีรีบูนตัวเดียวนะคะ แล้วก็ตัวน้องฟุตตี้กับน้องเรนโบว์เนี่ยจะต้องรับยามากินก่อนนะคะ คุณหมอขอเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ให้อัดยาให้น้องสุขภาพดีขึ้นกว่านี้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปกลับไปทำหมันกันนะคะ ผู้กองก็เลยแยกน้องอ่าน้องเรนโบว์กับน้องฟุตตี้ไว้ในห้องนี้นะคะ ในห้องในห้องที่แยกแมวป่วยนะคะ เพราะว่ากลัวว่าน้องเนี่ยจะไปผสมพันธุ์กับน้องชบาแก้ว เพราะว่าน้องชบาแก้วเองเนี่ยก็อยู่ในวันเจริญเจริญพันธุ์พร้อมที่จะท้องตั้งท้องได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแยกน้องคีรีอ่าน้องเรนโบว์กับน้องฟุตตี้ไว้ ส่วนน้องคีรีบูนเนี่ยทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาจจะเหนื่อยเพลียแล้วก็กินอาหารไปถึงสองซองทีเดียวนะคะ หลังจากที่อดอาหารมาตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อวานนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผ่านไปสองวันแล้วน้องอาการดีขึ้นมากแล้วสำหรับน้องคีรีบูนไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้อาจจะดูซมไปหน่อยเพราะว่าฤทธิ์จากยาสลบนะคะ แล้วก็น้องก็ฟื้นตัวดีแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอฟื้นฟูสุขภาพให้ดีขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รอสำหรับน้องเรนโบว์กับน้องฟุตตี้ที่จะทำหมันในรอบต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวนะคะ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะ แล้วก็ที่ต้องการมากคืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยรอคอยอาหารอยู่ แล้วก็ผู้กองนำไปส่งด้วยตัวเองทุกทุกรอบที่ไปส่งเลยนะคะ แล้วก็ส่งมาอย่างเงี้ยสี่ปีแล้ว แล้วก็น้องๆเนี่ยได้กินประทังความหิวจากที่ผอมหนังหุ้มกระดูกก็ได้เห็นกันแล้วว่าน้องๆอ้วนท้วนเพราะอาหารของพี่น้องที่ช่วยกันส่งมานะคะ ท่านใดไม่มีกำลังที่จะช่วยเหลือเรื่องอาหารนะคะ เพราะทราบดีว่าพี่น้องทุกๆท่านเนี่ยมีน้องหมาน้องแมวเลี้ยงดูอยู่ในมือนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ช่วยกันเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์เท่านี้ก็ถือว่าขอบคุณมากๆแล้วนะคะ